ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด อยากให้เธอมาเต้นรำด้วยกัน อยากให้เธอมารื่นเริงทุกวันอังคาร
มันเดี่ยว โอ้ ผู้กำกับไง รักแห่งสยาม รู้จักกันซีกันเลย เออ ทำไมเหรอ
คนแถวบ้านมันเดียวอะ ไม่เลิกเหรอ
จักมาเดี่ยวไหม
ไม่รู้จัก ใครคือมะเดี่ยว
อ๋อมาเดี่ยว น่ารักอะคนนี้ ว่าแต่ใครวะ รู้จัก พี่จะไม่
มะเดี่ยวคือ ม้า ที่วิ่งเร็วมาก มันวิ่งเร็ว นำม้าตัวอื่น มันเลยชื่อว่าม้าเดี่ยวทีนี้คนก็พูดติดปากกันเป็นม้าเดี่ยวม้าเดี่ยวเลยเป็นม้าเดี่ยวม้าที่ วิ่งเร็วยิ่งกว่าโตโยต้าที่เหยียบถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่ารถที่ถูกปลดปล่อยจากสี่แยกไฟแดงครับ
มะเดี่ยว เดี่ยวกับโน้ตอุดมปะ
ใครวะ มาเดี่ยวไม่รู้จักอ่ะรู้จักมะเขือ
มาเดี่ยวที่เป็นที่เป็นผู้กำกับหรือเปล่า ใช่ไหมพี่ จำไม่ได้อ่ะ ไม่รู้ไม่รู้จักมาเดี่ยว
มาเดี่ยวมาเดี่ยวนี่เล่นว่าหมาสี่ขาครับอะนะใช่ปะที่เป็นพระเอกหมามาเดี่ยวเลยใช่เลย
คือพี่พี่จะถือถือคตินี้ก็คือ อ่าสามสิ่งที่พี่จะเสียใจมาก ถ้าพี่ไม่ทำก็คือหนึ่ง เจอครูดีแล้วไม่เรียนด้วยสอง เจอเพื่อนดีแล้วไม่คบสาม เจอโอกาสที่ดีแล้วไม่คว้า ถ้าพี่ไม่ทำสามสิ่งนี้พี่จะเสียใจมากครับผม สวัสดีครับ พี่ชื่อ จักรพงศ์นามสกุลหอมแสงนะครับ ชื่อเล่นชื่อเดี่ยว แต่ทีนี้ พวกเพื่อนๆหรือว่าน้องๆ ว่าที่ทำงานเนี่ยก็จะชอบเรียกมะเดี่ยว ส่วนประวัติความเป็นมาเนี่ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีความเป็นมายังไง พี่ก็ยังงงอยู่อะเอาเป็นว่าจะเรียกเดี่ยวหรือว่า มะเดี่ยวก็ก็ได้ครับผมอืม เอาจริงๆเนาะพี่ตอบไปตามความจริงเลยนะสำหรับตอนนี้นะครับพี่ก็ ก็กำลังศึกษาอยู่เหลือเหลืออีกหนึ่งหนึ่งตัวก็คือ ค้นคว้าอิสระนะครับ ค้นคว้าอิสระ แล้วก็ ในระหว่างที่ทำค้นคว้าอิสระอยู่เนี่ยก็ทำงานไปด้วยทำงานทำงานพี่ก็จะ มีมีมีลักษณะงานที่หลายหลายอย่าง พี่ขอตรงนี้หน่อย
นี่มันไม่ใช่ขี้หมูขี้หมา
มา คือตอนนี้พี่จะ พี่จะเอาไอ้ตัวเนี้ย เอ่อประดับข้างบนปึ๊บปึ๊บเป็น step หนึ่งสองหนึ่งสองสลับกันปลา เออแต่ว่า เราต้องเอา ภูทองกับ เฟิร์นใบมะขามใส่นี่ เดี๋ยวก็รบกวนพวกเราช่วยพี่นิดนึง โอเคป่ะไหนๆก็ไหนๆละงานเบางานเบา ในระหว่างที่ทำค้นคว้าอิสระอยู่เนี่ยก็ทำงานไปด้วยทำงานทำงานพี่ก็จะ มีมีมีลักษณะงานที่หลายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านงานงานภูมิทัศน์เอ่ย งานภูมิทัศน์งาน อ่างานอดิเรกนะครับก็จะมี รับจัดสวนรับจัดตกแต่งดูแลสถานที่ตามโรงแรมบ้างครับแล้วก็วันว่างๆก็จะมาทำงานเกี่ยวกับงานงานเพ้นท์ตุ๊กตา นะครับ หรือบางอารมณ์ในตอนกลางคืนก็ เล่นดนตรีเล่นอะไรบ้างเนี่ยครับประมาณนี้ครับ งานอดิเรกอ่าก็คือเพ้นเพ้นตุ๊กตา นะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ย ที่ที่ที่ Have a Hug เนาะที่ Have a Hug เรา บางครั้งมีออเดอร์มา มาเยอะๆ ก็ก็ก็จะจะไม่ใช่งานอดิเรกละก็ก็จะเหมือนเหมือนเหมือนเป็นงานคล้ายๆงานประจำกึ่งกึ่งงานประจำเหมือนกันครับครับก็ก็ก็จะแบ่งเวลากันออกไปถ้าถ้าว่างจากที่นึงก็ก็ก็จะมาทำตรงนี้ประมาณนี้ครับ ที่จริง ต้องเอาไป วางตามขอบนี่แหละแต่ทีนี้พี่ต้องรอให้ช่างเขา รื้อกระจกทำกระจกใหม่ซะก่อน ก็ค่อยเคลื่อนย้ายพวกนี้เข้าไปประดับอีกทีนึง ส่วนส่วนไม้ที่เห็นเนี่ย คือตรงนี้มันเป็นพื้นที่ในร่มแล้วก็ได้รับแสงค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้น ค่อนค่อนข้างที่จะยากที่ว่าเวลาเราเอาไม้ตัวไหนมาใส่แล้วให้มันอยู่นานๆเนี่ยมันก็ ค่อนข้างหาได้ยากแต่ทีนี้วิธีแก้ไขปัญหาก็คือ ใช้พยายามใช้ไม้ที่เนื้อแข็ง มากที่สุดเอออย่างเช่นพวกตระกูลหมากตระกูลปาล์มอะไรอย่างนี้แหละแล้วทีนี้ก็อาจจะใช้ อ่าอันนี้เป็นตระกูลกล้วยเนาะใช้บ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยสลับกันไปครับ แต่พอถึงสักวันหนึ่งมันก็คง คงคงต้องได้มีการปรับเปลี่ยนเคลื่อนย้ายออกเออตามกาลเวลามัน สิ่งที่ชอบเยอะมาก ถ้าเอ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 าไอดอลทางด้าน งาน landscape ก่อนแล้วกันนะครับ เอ่อ พี่ประทับใจอาจารย์ท่านหนึ่งในคณะ <laughs> แต่พี่ไม่แน่ใจว่าอาจารย์ท่านจะจำหน้าพี่ได้หรือเปล่า นะครับก็คืออาจารย์ศิริชัยหงส์วิทยาการ ครับ ก็มีโอกาสได้เรียนกับท่าน ครั้งหนึ่งก็คือวิชาภูมิสถาปัตย์เบื้องต้น คือไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ทำไมทำไมทำไมถึงชอบ คือคือเป็นคนที่ ดูแล้วไม่เบื่อ ดูแล้วเฮ้ยทำไมเท่คนนี้เท่จังเลยอ่ะเฮ้ยนัก landscape คนนี้เท่อะ แต่งตัวเฮ้ยใช่เลยอ่ะ ก็ก็ก็คือแรงบันดาลใจแล้วแล้วแล้วพี่ชอบเวลาอาจารย์อาจารย์เขาพูดดูเออดูมีมีสาระดีฟังแล้วไม่เบื่อ
ห้าหกเจ็ดแปด อยากให้เธอมาเต้นรำด้วยกัน อยากให้เธอมารื่นเริงทุกวันอังคาร